งอืดอีเบ้เดือดกว่าหม้ออีก ลูกลวกก๋วยเตี๋ยวจนเมื่อยแขนเลย
แม่นบอก
เออแม่เดือดกว่าเลยฮะ
ไปแม่พี่ไปหาคุณกิ
แล้ว
อืมเดือดตั้งแต่สวนยางเดือดตั้งแต่อยู่บ้านค่อยแล้ว แต่ FC เขาห้ามค่อยมาตั้งแต่เช้า อืมแม่พี่ขับรถค่อยไปเลย
ขับไปไหน
ไปนู่นไปจอดที่
พอเห็นเจ้าขี่รถมาก็ก็กลัวเจ้าแล้ว
แม่นบอก
เออ
จริงเปล่าประยุ
หึ
จริงเปล่า จริงหรือเปล่า
จริง
ทำไมเจ้า
เพราะว่าเจ้าขี่รถเร็วมากเลย
เพราะว่าสงสัยของขึ้นเลย
ใช่
โอ้เจ้านี่คือเถอะ
ค่อยเคยเห็นเจ้าขี่รถเร็ววันไหนนะของขึ้นวันนั้นแหละ
ของขึ้นทันทีเลย แบบไม่เบรกใช่ไหม
ป้ากลัว ป้ากลัวว่า โอ้
มีอะไรไม่ดี
ยายลองหิวแหงบ่วะ
อุ้ยแต่หน้าตอนนี้ค่ะ FC ค่ะ
มากินก๋วยเตี๋ยวอีเด้อ
ยายจะพาอัน FC ไปหาคุณกินะคะ
ยัง
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายายลงเรืออะไรเก็บไว้ให้ด้วยเด้อ อุ้ยร้อนอะเอ้าอีหยังคือมาหอดพี่ไว้แท้เอาแบบเน้นๆนะ กาแฟนี้ต้องเอาเน้นๆ
เท่าไหร่คะเก็บปลายทางไหมคะ add ไลน์ไปเลยคุณแม่อยากกินฟรีก็ add ไลน์มานะครับผมอยากซื้อก็โทรหาน้องนิวนะครับ อยากกินฟรีมาหาผม
ครับผม ได้
สวัสดีครับแม่ เชิญนั่งครับผม
สวัสดีค่ะ
พี่ครับผม
โอ้โห
ไม่อย่างก๋วยเตี๋ยวว่ามานี่
อันนี้กาแฟพอดี
กาแฟครับตาครับ
แจกเยอะมาก
ฮะ
กาแฟตาครับ
ถ้าสมมุติว่าจัดให้คุณแม่คืนนี้คงสงสัย
สอดแจ้งครับสอดแจ้งสอดแจ้ง
เละตุ้มเป๊ะ
สอด
ดูดู
มือแรกมาต้องเมื่อแล้วคุณอะ
เจอเจอสีนี้ได้ยังวะตอนตาบักห้องเลย
คุณนะมือแรกมาต้องเมื่อเด้อกินกาแฟกันแม่จำลองมือแรก
บ่เมื่อบ่เมื่อมันนี่สีอยู่น้ำเราเนี่ยแหละ
เออ
ไปเฮ็ดหยังมาหน้านี่คืองามเด้
เอาแม่นบ่
ฟาดมา
ฟาดมาเมื่อคืนอ่ะ
เมื่อกี้ฟาดมา
ฟาดกับแมวมา
โอ้เนาะ
โอ้ย
อืม
แซ่บ
เป็นยังไงครับ
กาแฟกกอก
เยี่ยมจนกันนะเหรอเยี่ยมจนนะครับ
ถ้าสมมุติว่ายายจำลองไม่นอนใครจะรับผิดชอบ
หาตาถาเนาะ
ไม่ได้เกี่ยวกับตาถาไว้นะถ้างั้นก็ต้องเอาไปให้ตาถา
ครับคนละแก้วเนาะ
คนละแก้ว
ครับแม่พี
เขาไม่นอน
ค่ะคุณกี่ค่อยมากินกาแฟ
เอาเนาะเห็นจะไหนบ้างบันนี้ กินน้ำแข็งได้บ่
เอาไว้ให้ละ
เอาไปเป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังขอบคุณหลายๆ
เอาน้ำเปล่าก็ได้ เดี๋ยวเอาน้ำโค้กให้ก็ได้ มีน้ำโค้กอยู่
ไม่เป็นไรเอาไปแช่เย็นเดี๋ยวจะไป
ไม่เป็นไรคุณกี้
บอก
ให้ตาถาเฮ้ยบ่ให้ดีกว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าค่ะเล่ามึนแล้วเล่าบ่มีมองลงว่ะ
โอ้
ไปมามีมองลง
ย
คอยย่าน
ลุงกี้บอก
โอ้ยแต่เบาน้ำยากแล้ว
ตาท้ออะ
โอ้ตาถอโอ้ยันตาถอบ่มีมีมอง
มัน
นั่น
ลง
มันบ่มีหมองลงมาซะดิ
นั่นนะ
โอ้ย
มันสิบ่มีมองลงเลยคอยกำลังงุนงิดอยู่
ดู ดูสีกาแฟนะครับท่านผู้ชมครับผมกาแฟ
เจ็มข้นมาก
เจ้
เข้ม
เลย
มจน
ข้นเข้มจ้นจริง ๆ นะครับ
เจ้มจนจริง
ก็ประกาศดิพี่ติว
ถ้า
จนเต็มถังเลย
นะอยู่ตรง
ถ้าถ้าไปตั้งอยู่ที่อื่นเขาจะให้เรียกว่าน้ำน้ำปลาร้าแม่บุญ
ๆ บุญล้ำ
บุญลัง
โอ้
ประกาศบอกให้พี่ติวมากินแล้วก็ เอออ่าใครอะอยู่สวนอะ
ใครเนาะ
พี่แดงหรือใครหลาย
เออพี่แดงมาแล้ว
ๆคน
ไม่ออฟเดี๋ยวสัก
โอ้ไม่เอาไปธุระ
บอกครับ
จ้ะ
แม่ออกไปธุระอำเภอดงหลวง
นั่นไงแมงกะบี้มากินเลย
พี่นิ่มเด๋
พี่นิ่มก็ไปน้ำเดียว
ล้วนบอกให้อันเรียกพ่อแล้วว้ายมันกำลังรออยู่สิเรียกพ่อยังไงนะ
เพราะว่าแม่แม่ออฟกับพี่นิ่มน่ะต้องไปด้วยกัน
อ๋อพี่นิ่ม
กี้คอยได้สะ
อีกเจ้าไปเฮ็ดงาน
เราเรามีต้มไก่บ่มื้อแล้ว
ต้มได้ ต้มได้อ่ะ
เครื่องใครอะร้อนครับ
โอ้ขอบคุณค่ะคุณกิ
อืม
รร้อนไปยัง
อ๋อเครื่องยาสมอน
เออมันร้อนเนาะนอกไปเลยเด้
อากาศมันร้อน
แล้วก็มีเอาหรือยังคะกาแฟ
เครื่อง เครื่องย่ายก็ฮ้อน
เรียบร้อยเลยครับ เป็นคนที่เอ่อสามนะฮะ
คนที่สาม
นับเลยนะ
ปอกี่เครื่องนะไลฟ์หมดเลยใช่ไหมน่ะ
เออ ครับ
อ๋อ
โอ้มันร้อนมากเลยตอนเนี้ย
ไม่
เครื่อง
เจอปัญหาเครื่อง
คุณกี้ต้องเอา
เครื่องร้อน
ร้อน
พัดลมมาเป่าเนาะ
แล้วพี่พี่ชิดมีพัดลมอันจากอันจะบอกพี่ชิดมีพัดลมนะครับ
ใช่ครับ บ่มีเลยครับ โอ้โหนี่ก็ร้อน
บ่มีพัดลมมีแต่แอร์บ่
โอ้
อืม
มีอยู่บ่ไปเอามาไป
โหร้อน ร้อนหมดเลยนะ
บ่มีอ๋อไอแม่วางมีแม่วางมี
อย่ามาขี้ทีเลยเด้อ อย่ามาขี้ทีและขี้เหนียว
บ่มี ต้องได้เล่นต้องได้เล่นแบบอยู่โฮมสเตย์นะครับ
แม่วางมีแม่วางมี
เอ้ยยาเน่งมากินกาแฟ
มากาแฟครับยายหนิง
อาจารย์หนิงมารับกาแฟ
นี่ยายหนิงกินกาแฟจ้าพอดีเลยนี่
ไม่ต้องไปปิดนะบ่ได้มีผู้ใดเป็นโควิดปิดเฮ็ดหยังฮ้อนสิตาย
เปิดมาโลดหายใจบ่ออกครับมันสิตายย้อนหายใจบ่ออกเลยล่ะครับ
โอ้ มากไปหรือเปล่ากลัวเกินเหตุ
ไม่มันปิดลืมมันลืมออกปกติไม่ปิดหรอก
เออมันเคยโตป่ะแม่ มันเคย
ปกติก็ไม่ปิดหรอกยายแต่
อ่า FC ครับ เดี๋ยวผมไปเอาสเปรย์ก่อนนะเครื่องร้อนนะครับนะ
แต่ว่าอันที่ปิดอยู่นี่นะมันจะเก็บเชื้อโรค
อ่าสวัสดีห้าท่านนะครับผมทักทายกันมาได้นะครับ
อืม
ตอนนี้อยู่ร้านกาแฟกกอกนะครับทางผีเสื้อ
อะกินกาแฟ
เดี๋ยว
อ่ะกินแล้วนะคุกกี้อันนั้นที่เลยนะ
ฟิล์มทั้งปูนแดงฟิล์มนะ นะครับ
เหรอนี่บอก
จ้ะเอาแก้วนั้นแหละ
แค่นี้เนาะ
ไม่ เออเออเออนั่นน่ะนั่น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 เออ
ไม่แก้วนี้นี่
นั่นแหละนั่นแหละ
เพราะ เพราะว่าเขาลินให้เจ้าแล้วเขาบ่ได้กินนะ
เออบ่มีเจ้าของนั่นน่ะ
แม่น
อ๋อค่ะขอบคุณ
สวัสดีทุกท่านนะ
กินเลย
โอ้ค่อยกิน
ค่ะ
ครับ
กาแฟนะมื้อแรกเนี่ยมากระชดแจ้งจังป้างเลยแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าเอ่อแม่
สวัสดีครับ
บอค่อยนี่ขึ้นไปกรีดยาง
พีกินอึกเดียว
เอาแม่นอยู่
ชูเลยตามเลย
แม่พี
ฮะ
กินอึกเดียวได้ไหมคะ
ไม่ไม่เอาอะหัวใจสั่น
เป็นจังสั้นเจ้าไปกับคอยบ่ได้แล้ว
ค่อยก็สั่นเหมือนกันอยู่ แต่ว่า
ขอบอกแม่พี
เมื่อวานนี้ค่อยกินแม่พี
เอาก็เห็นบอกค่อยไปขึ้นเขาน้ำเจ้าเนาะค่อยมีกินกาแฟเยอะๆ
แม่พี เมื่อวานนี้ค่อยกินของหนูนาขึ้นไปแล้วค่อยกรีดยางเร็วเร็ว
โอ้ยฉัน
อืมบอกมื้อแรกนี่แห้งแล้วไว้
เออเร็ว เนาะมื้อแรงนี่แฮะ
แห้งแล้วไว้กินหมดแก้วเลยน่ะ
ไวแล้วก็กลับมาไม่ง่วงนอนได้แบบนี้เมื่อคืนสอดแจ้ง
เอา ลุงลุงมีมีทานเจ้าเลยมื้อแรกนี่นะ
ไม่สอดแจ้งเลยแบบนี้อืม
อืมมีทานเจ้าแน่นอนมื้อแรกนะ
อืม
ค่อยไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรหรอก อืม
อืม
ค่อยลากทุกคน แต่ว่าหาข้อมูลมาดีๆ แม้มาพูดว่าเรานี่เป็นคนตอแหล
เดี๋ยวบอก FC เลยเด้อผมส่งให้กินฟรี
บอกแล้วครับ
ปากจัดปากอะไรไม่
ครับ ไลฟ์เสือ
คุณกิแจกกาแฟกกอกฟรีนะฮะ
เหมือนคุณป้าคนนั้น
อืม
ครับหนึ่งซอง
มึงรู้
หนึ่ง
ใครอยาก
ไม่จริงมึงก็ไปพู
ซองต่อหนึ่งท่านนะฮะ
ด
ครับตอนหนึ่งบ้านครับ
เออ
หนึ่งซองต่อ
อืม
อืมเออ
หนึ่งบ้านนะฮะก็ฟรีนะทักไลน์ตามปักหมุดเลยนะฮะ
เผื่ออยากเอาไปลองทานเผื่ออยากเอาไปลองทานครับ
ค่อยไลฟ์ FC บอกว่า
ครับผม
อันบอกให้ยายหยุดปล่อยเธอปล่อยยายเลยไม่ต้อง เพราะว่ายายนะต้องมีคนจัดให้เขาสักทีไอ้คนนี้ไม่มีใครจัดให้มันมันยาก
เออ แล้วเขาว่าไง
มันยิ่งพูดเก่งเออใช่ เออ ถูก อืม
โอ้แสดงมื้อนี้นะโน่นโกโก้พี่บอกเมื่อกี้น่ะ
อ่าอยู่เบื้องก่อนครับ
เบิ่งสถานการณ์
นะฮะพี่เสือใส่ ID ไลน์ไว้ด้านบนแล้วนะทุก
มันมันอะไรวะ
เฮาไม่ได้เฮิรน
คนนะครับ
มันมาด่าลุง
แล้วเฮิรนเฮาก็ทึกยึดแล้ว
ด่าสารพัดอย่าง
อืม
โอ้เพื่อนเธอยืด
ไม่มีใครกล้าตอบโต้มันสักคนดีเนาะ
มันยังห้องเอากิ๊กไปนอนแหละ
ค่อยถึงว่า
ร้านนี้เด้อค่ะคุณกิ๊
ร้ร้านนี้ก็พี่เน่งเพิ่นก็ไม่ได้อยู่นี่ครับทิมไว้นั่นเนี่ย
อ้าวขอบคุณค่ะ โอ้เอาไว้ในนี้แล้วเนาะ
เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ที่มาขายตำมะฮุ่ง
โอ้
คกละสิบบาท
โอ้
อืม
โอ้
หกละสิบบาท
เฮ้อ คนละสิบบาทมัน
โอ้ยฟันผิด
นี่ดิ
จะได้ค้ามะเขือเทศ
นี่บอก
น่า
นี่ดิ
อยู่บ่
สนใจ
นี่บอก
มัน
เป็นคอน
นี่เห
จะมีค่า
เทนต์
รอ
มะเขือเทศคืนไหมเนี่ย
เอา
เยี่ยมเลยคุณกิ
เล่นม้วนๆไปเนาะเอาเด็กก็ไม่มีอะไรทำ
เออเราจะได้มีคอนเทนต์ด้วยกันด้วย
ให้
เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับ
แม่คกละสิบบาทสงสัยไม่ได้ใส่ผงชูรสเออใส่แต่ปลาแดกอืมเพราะว่ามันจะเบิดเด้
หนึ่งแก้ว ครับ
มัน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 ใส่ไม่ครบสูตรได้สิบบาท อืม
อ๋อมันมันไม่เต็มสูตร
ไม่เต็มสูตร
ไม่เต็มสูตร
เพราะว่าครึ่งหนึ่ง
เออครึ่งหนึ่งถ้าครกห้าถ้าครกยี่สิบห้านี่เต็มสูตรค่ะ
เออเต็มสูตรเลย
อ่า ถ้าครกห้าสิบนี่โห
สิบบาทบ่ใส่ผงชูรสเด้อ
ย ถ้าสมมติว่าครกห้าสิบบาทโอ้โหปูดองปูแดงอะไรกุ้งเกิ้งมาหมดเลย
โอ้
แม่พี่
คุณกิผมเอาแค่ครึ่งเดียวผมไม่กินกาแฟ
สงสัยเราก็หารกันสักสามคนเออ
ครับ เอาโค้กก็ได้เอาไหมนี่ไงโค้ก
เอาเหรอมีโค้กโอเคเอาโค้กเอาโค้ก
นี่ เอาโค้กแก้วหนึ่ง
อ
มีโค้ก
เหร่อ
า พากไปบอกอันใครไลฟ์สดตอนนี้นะพากไปบอกอันพี่ติวอยู่สวนยางเอามากินกาแฟด้วย
พี่ติ๋วอยู่ไหนนะ
สวนยาง
สวนยางพี่แดง
พี่ติ๋วอยู่สวนยางบอก
อืม
สวนยางพี่
ขอบคุณครับ
ครับ
แดงเหรอ
อืม
อ๋อ
พี่เสือพี่เสือลง ID ไลน์ของคุณกิไปแล้วนะฮะศูนย์แปดสามห้าหกเก้า
ครับผม เจ็ดแปดเก้าเก้า
เจ็ดแปดเก้าเก้าจำง่ายมากนะ
ครับผม
ID ไลน์ศูนย์แปดสาม
เอา วันนี้เกิดอะไรขึ้นคุณกิถึงโผล่เป๋มาเอา
ห้าหกเก้าเจ็ดแปดเก้าเก้าแจกกาแฟ
มาถึงกกอกเลย
คือ อันดับแรกนะ
อ่า
ครบรอบแต่งงานสิบห้าปี
โอ้
อืม
แต่งงานกับใครคะ
เมีย เมียเมียเลยสั่งให้เอากาแฟขึ้นมาเลี้ยง
ไม่แต่งงานกับใครคะ
โอ้
แต่งงานกับเมียครับ
ไม่ใช่คุณยายบอก
แต่งงานกับน้องนิวครับ
เออ
ครบรอบวันแต่งงานเนาะ
แสดงว่า
อ๋อ
แสดงว่ามีคนตีตาจองแล้ว
มีแล้วครับ
โอ้
แล้วแล้วพ่อเจ้าล่ะ
กี่
ยัง
กี่สิบห้าปีเหรอ
สิบห้าปี
เอาคือไวแล้ววะ
วัยจุหมงกันสิบ
แป๊บเดียวนึงเนาะ
สิบ
ห้าสิบหกแล้วครับ
แป๊บเดียวได้สิบห้าปีน่ะ
สิบหกปี แห่งความหลัง
ใครก็ยังไปงานแต่งเมื่อกี้นี่เองนะ โอ
อะ
้
สิบ
ไรนะเพิ่งเพิ่ง
สิบสิบห้าปีแล้ว
เมื่อกี้นี่สิบห้าปีแล้ว
เพิ่งเพิ่งรู้สึกว่าไปงานแต่งมาไม่นาน
ใช่ โอ
อ่ะเมื่อกี้เราลืมกด้ถ่ายคลิป
เอาคือซ่องคักแท้เลยนี่
แล้วมีถามใหม่ลืมกดถ่าย
อืม
สามสอง
ขึ้นหดแห้งขึ้นหดเจ้าแห้ง
ครับ เรื่องที่สองก็คือว่าได้ทราบข่าวมากับไลฟ์สดแม่จำลองว่าลุงจะขึ้นมาทำความสะอาด
อืม
อ๋อ
ก็เลยเห็นว่ามันร้อน
ครับ
มันเลยประจวบเหมาะกันพอดีก็เลย
อืม
เราก็เตรียมกาแฟขึ้นมาดีกว่า
อ๋อ
นะครับ เพราะว่าเราพลาดแล้ววันนั้นเพราะเราไม่รู้วันที่ย้ายองค์ปู่อะ
แต่ว่าเย็นนี้นะ
โอ้เมื่อกี้ไม่จับบ่มือนะ
อ๋อ
เย็นนี้นะลุงพล
ไม่รู้ครับผม
โอ้ น่าเสียดาย
เรื่องเรื่องแรกอะไรนะเรื่องแรกเมื่อกี้ไม่ทันนะฮะ
ลุงพลมาถึงแน่
เรื่องแรก
เรื่องแรกก็คือครบรอบวันแต่งงาน 15 ปี
ครับ
แหม้อีตา
ห้าปี
20 มิถุนา
เสือนี่เจ้าบอสเคยแต่งงานเจ้าพูดจังเลย
แล้วก็เรื่องที่สองคืออยากจะมาเลี้ยงกาแฟ
ครับเห็นว่ามีการทำความสะอาด
นะฮะ ทำความสะอาดร้านองค์ปู่
ก็จบคลิปแค่
ครับร้านองค์
เคลียร์
นี้นะคะ อย่า
ปู่
พื้นที่
ลืมกดไล
เคลียร์พื้นที่
ครับผมครับ
ค์กดแชร์กดติดตาม
เรา
ถ้าไม่เห็นลูกบอกกิ่งนะ
ด้วยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย